สวัสดีจ้าทุกคนแพรวามาแล้ว มาอีกแล้ว ทุกคน วันนี้แพรจะมากับเมนูที่ แบบว่า ลูกหลานคนโคราชเนาะต้องทำเป็น ผัดหมี่โคราช จะทำยังไงจะใส่อะไรดาเดี๋ยว ไปเดี๋ยวแพรพาไปดูตอนนี้แพรกำลังผัดกระเทียมเนาะจริงๆต้องใส่หอมแดงดาเอ่อแต่ว่าแพรไม่ใส่ ดูสูตรแพรกันละกันมา เนี่ย กระเทียมหอมแล้วเหลืองแล้วเจ๊ก็จะใส่ไข่ ไข่ ไข่ ยี่ไข่แตกแล้วให้ อีกหม้อหนึ่งเนี่ยแพรต้มแพรต้มเนื้อแพรจะไอ้นี่ เขาเรียกว่าอะไร แพรจะอ่อมเนื้อ ใครอยากดูก็รอตามคลิปต่อไป อันนี้จะเป็นหมูหมูที่แพรนี่ไว้เป็นหมูแบบว่า เอาออกจากช่องแช่แข็งอะ แล้วก็ใส่เยอะไปมั้ย อ่ะ ผัดหมี่โคราชสูตรแพรวาเนาะ ส่วนผสมก็จะมีอะไรล่ะ น้ำมะขามเปียกพริกป่น ยิ่งถ้าผัดหมี่แบบใส่ปลาผงเด้อ ยิ่งอร่อยแต่ว่าเนี่ยแพรไม่ใส่ปลาผง สักนิด มา แล้วเราก็จะใส่น้ำ เอาหมูไปไอ้นี่ก่อน จะใส่น้ำ ตามด้วย น้ำมะขามเปียกนะทุกคน บางคนเขาใส่น้ำส้มสายชูเนาะแต่แพทใส่น้ำมะขามเปียกนะ ถ้าพัดเยอะแพทก็เลยใส่เยอะเนาะ ปรุงรส เออคิดกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอารสดีก่อน มาเขาได้รสดีมาแล้ว รสดีหนึ่ง ช้อนนิดนิด เสร็จแล้วก็น้ำตาล ใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลทรายก็ได้แต่ว่า ใส่น้ำตาลทรายเนาะ ต้องออกหวานนิดนึง พริก อืม ร่วง ผงนัวผงนัว นิดนิดนึงปะใส่ใส่มากแซ่บมากใส่น้อยแซ่บน้อย ทีนี้เราก็จะใส่ซอส น้ำมันหอย ซีอิ๊วดำ สูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่แบบง่ายๆนั่นแหละ เป็นสูตรที่ ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวทำไมแพทต้องใส่ทั้งซีอิ๊วขาวไทยทองซอสฝาเขียวเพราะว่าแพทชอบกินแพทชอบกลิ่นของซอสฝาเขียวทุกคน อืม เสร็จแล้วแพทก็จะชิมแต่แพทคิดว่ายังต้องใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึง ตาล จริงๆเห็นไหมแพทกะถูกนะว่าแพทต้องใส่เพิ่มน้ำตาลอะไรเงี้ย แต่แพทก็จะไม่กล้าใส่เยอะสักทีเดียวเพราะว่าอะไร เผื่อมันนั่นนี่ เผื่อมันเกินมันเค็มเกินอะไรเงี้ยหวานเกินเนี่ยมันแก้ยาก อืม ขออีกนิดหนึ่งช้อนหนึ่ง เองก็ทำกันเห่ากันก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะทำไปชิมไปอย่างเงี้ย นี่มันเป็นสูตรแบบว่า ตามความรู้สึกของคนกินมากกว่า แล้วเราก็จะใส่เสร็จ อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่แพรแช่แข็งไว้เนาะทุกคนแพรก็จะเอาใส่ ลงไป ใส่แล้วแพรก็จะลดไฟ เส้นสดเนาะแต่แพรซื้อมาแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ยแพรก็ ซื้อมาใส่แช่แข็งไว้วันไหนแพรอยากแพรก็เอาออกมาไอ้นี่ไง วันไหนแพรอยากแพรก็เอาออกมาทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่เสียไงเพราะว่าบ้านแพรมีตู้แช่แข็งแบบว่า หลายตู้เนาะแพรก็มีที่เก็บได้ เพราะว่าส่วนมากฝรั่งเขาก็จะ บ้านฝรั่งบ้านคนไทยก็แล้วแต่แหละส่วนมากก็จะมีแบบว่า ถ้ามีเป็นบ้านของตัวเองเนาะก็จะมีแบบซื้อตู้เย็นตู้อะไรวะเขาเรียกตู้แช่แข็งแบบเอ็กซ์ตร้าเนาะมาไว้เพื่อเก็บเอ่อ กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะว่าเวลาเราไม่ได้ไปร้านไทยทุกร้านไทยหรือว่าร้านซื้อกับข้าวทุกวันอย่างเงี้ย วันไหนเราอยากวันไหนเราไม่อยากเนาะ เราก็ซื้อมาแช่แข็งไว้เห็นไหมก็ทำให้มันละลายน้ำแข็ง เพราะว่าเวลาพัดแบบนี้น่ะเส้นแบบนี้น่ะทุกคนมันไอ้นี่เลย เพราะว่าเส้นมันนุ่มเหนียวดี ถ้าเป็นจะใช่เส้นหมี่แบนๆก็ได้เนาะจริงๆแล้วอ่ะ original ของดั้งเดิมของผัดหมี่โคราชก็คือเป็นเส้นแบนๆเส้นโคราชเนาะ แต่ว่าเราก็ปรับปรุงเอา เดี๋ยว ทำให้มันโดนน้ำร้อนมันจะได้ละลายน้ำแข็งไง เราก็มาเปลี่ยนแปลงเอาตามใจตามสูตรที่เราต้องการเนาะ ถ้าอยากใส่พริกเพิ่มอีกนิดนึง ก็รู้สึกว่ามันยังไม่ติด ตอนนี้หม้อเนื้อแพ้ก็เดือดเลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปทำไอ้รอเสร็จมันซุกจักหน่อยกันทุกคนเดี๋ยวไปเปิดให้ดู เสร็จละตอนนี้ไปก็จะ ต้นหอม ใส่เลย เป็นไงหน้าตาสีสัน น่ากินไหม ถ้าใครไม่ชอบสีดำมากก็อย่าอย่าใส่มากกว่านี้เลย เพสารภาพตรงๆว่าเพชรหนักมือไปหน่อยไอ้นี่น่ะ หมี่โคราชของแม่ก็เสร็จแล้ว เส้นเหนียวนุ่ม ดู ลองชิมสิ อืม อร่อย ใช้ได้ ไปไปกิน มาทุกคน ผัดหมี่โคราชแพร แต่แพรใส่ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวเนาะ กินให้ดูสักสองคำ อืม ใช่เส้นก๋วยเตี๋ยวอันเนี้ย เรียกว่าอะไร เส้นเล็กก๋วยเตี๋ยวเส้นสดน่ะเวลาผัดแล้ว มันทำให้เส้นเหนียวนุ่ม ถ้าใช่ อันนี้หมู หมูนี่เพชรต้มแล้วเพชรก็ หั่นใส่แช่แข็งไว้เวลาเพชรอยากกินก๋วยเตี๋ยวหรือว่าเพชรอยากทำอะไรเนี่ย ก็เอามาใส่ ถ้าใส่เส้นแข็งที่มาแช่น้ำ ถ้าว่ามันแข็งเพชรไม่ค่อยชอบเพชรก็เลยชอบ กินเส้นสดมากกว่า อร่อย ถ้ามากินให้ดูแป๊บเดียว ส้มตำนะยิ่งอร่อย แต่ถ้าไม่ได้กินส้มตำหรอกวันนี้เพราะว่า ขี้ข้านตำไม่อยากดา เลือกกินแต่ผัดหมี่อย่างเดียว สีมันก็จะ ถ้าชอบแบบมันสีเข้มๆเนาะบางคนก็จะชอบสีจะจืดก่อนลดสีเนาะแต่ว่าพอชอบสีเข้มไปก็เลย แต่ว่า อย่างว่าน่ะแหละมันชอบใครชอบมันทุกคนโอเค ใครชอบคลิปนี้แพรก็จะไปแหละรสชาติก็จะออกแบบว่าหวานเผ็ดนิดนึง เนาะผัดหมี่โคราชแต่ก็ เขาเรียกว่าอะไร น้ำมะขามน่ะไม่ต้องใส่มากใส่เพราะมันนี่นี่ บางคนเขาจะใส่น้ำส้มสายชูอะไรเนี่ยแต่ว่าเพราะว่าใส่น้ำส้มสายชูเดี๋ยวมันท้องเสียขายนี่แหละไปวันนี้ลาไปก่อน กับผัดหมี่โคราชของแพรใครอยากทำตามก็ลองไปทำนะจ๊ะ นั่นแหละใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแฟนหนึ่งเด้อใครไม่ชอบก็ผ่านไปเด้อไม่เป็นไรโอเคจ้าคลิปนี้ก็ไปแล้วไปกินต่อแล้วเด้อทุกคนสวัสดีจ้า บ๊ายบาย